พี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับ ในเวลานี้ประเทศไทยของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์สำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อคนไทยด้านเศรษฐกิจจำนวนมากครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาได้ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ในอัตราที่สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ กระทบถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ การขึ้นภาษีครั้งนี้นะครับ อาจทำให้ภาคการส่งออกของประเทศไทยนั้นซบเซาลง มีการปิดโรงงานได้ การลดคนงานหรือธุรกิจหลายรายนะครับ อาจต้องปิดตัวลง หลายครอบครัวครับ อาจประสบกับปัญหารายได้ไม่พอที่จะเลี้ยงดูสมาชิก เกิดความกังวล ความกลัว และความไม่แน่นอนในอนาคต ในฐานะลูกของพระเจ้า เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมครับ ไม่ว่ามนุษย์จะวางแผนยังไงก็ตาม แต่พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสถานการณ์ ผมจึงอยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ทุกท่านมาร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อประเทศไทย ประเทศไทยของเราครับ ให้พระเจ้าทรงนำ ช่วยเหลือ ปกป้อง และเปิดทางออกใหม่ให้กับคนไทย ได้สัมผัสถึงความสัตย์ซื่อและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับ หนึ่ง ขอทรงคุ้มครองและจัดเตรียม ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์วางเศรษฐกิจของประเทศนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดินและสวรรค์ทั้งสิ้น ข้าพระองค์รู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดอยู่นอกเหนือการควบคุมของพระองค์ ข้าพระองค์ขอวิงวอนให้พระองค์ทรงคุ้มครองเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่พังทลายลงตามแรงกดดันของการขึ้นภาษี ขอให้พระองค์ทรงเมตตาจัดเตรียมวิธีการและหนทางใหม่ๆ สำหรับผู้ประกอบการให้ได้หาตลาดใหม่ ปรับรูปแบบการค้าและการผลิตได้อย่างทันเวลา เพื่อให้ยังมีรายได้เลี้ยงดูคนงานและครอบครัว ขอพระองค์ทรงเปิดประตูที่มนุษย์ปิด เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้การค้าขายกับประเทศอื่นๆ เติบโตแทนสิ่งที่หายไป ขอทรงเสริมความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจไทยฟื้นฟู ไม่พึ่งพาแหล่งเดียว แต่ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงโดยพระหัตถ์ของพระองค์ สอง ขอทรงเสริมกำลังผู้ประกอบการและแรงงาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อเจ้าของธุรกิจทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานใหญ่ ผู้ส่งออก โรงงานเล็กๆ ครอบครัว และผู้ประกอบการรายย่อยๆ ขอทรงยืนอยู่เคียงข้างพวกเขา ในวันที่ไม่เห็นทางออก ขอพระองค์ประทานสติปัญญา ไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ และการสนับสนุนที่เขาต้องการ เพื่อปรับตัวและเดินต่อไปได้ท่ามกลางปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนนี้ ขอทรงดูแลแรงงาน ลูกจ้าง และครอบครัวนับล้านชีวิตที่อาจตกงาน หรือมีรายได้ลดลง ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดู ให้เขาได้รับความช่วยเหลือทั้งจากรัฐบาล ชุมชน และคนรอบข้าง ให้คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน ขอทรงหนุนใจคนที่กำลังสิ้นหวัง ให้เห็นว่าแม้ในวันที่รายได้ลดลง แต่พระองค์ไม่เคยละเลยเขาเลย ขอให้เกิดน้ำใจแบ่งปัน เกิดเครือข่ายช่วยเหลือ เกิดชุมชนที่ดูแลกันและกันในพระนามของพระองค์ สาม ขอสติปัญญาสำหรับผู้นำประเทศ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นผู้มอบอำนาจให้กับผู้ปกครอง ข้าพระองค์จึงวิงวอนขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญา ความรอบคอบ และความกล้าหาญให้กับนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ข้าราชการ และทีมงานเจรจาทางการค้ากับต่างประเทศ ขอให้พวกเขาไม่เพียงแต่มีความรู้และกลยุทธ์ แต่มีหัวใจที่มุ่งหวังประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนจริงๆ ขอทรงสกัดกั้นความโลภ ความเอาเปรียบ การทุจริต หรือผลประโยชน์ส่วนตน ไม่ให้บ่อนทำลายการแก้ไขปัญหา ขอทรงประทานเอกภาพระหว่างหน่วยงานต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันได้โดยไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ให้ผู้นำทุกระดับยอมอ่อนน้อมและยึดความเที่ยงธรรม ให้พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอีกครั้ง สี่ ขอให้ประชาชนมีใจพึ่งพาพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าท่ามกลางความไม่มั่นคง มนุษย์มักหันหาที่พึ่ง ที่พึ่งเหล่านั้นไม่จีรังยั่งยืน ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้กับคนไทย หันมาพึ่งพระองค์มากขึ้น ให้ครอบครัวที่สิ้นหวังพบความหวัง ให้ผู้ที่ไม่เคยรู้จักพระองค์ได้สัมผัสถึงความรัก ความสัตย์ซื่อ และการจัดเตรียมของพระองค์ ขอให้คริสตจักรไทยลุกขึ้นเป็นแสงสว่าง เป็นเกลือของแผ่นดิน เป็นมือที่ช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ และกำลังตกทุกข์ได้ยาก ขอให้ใจคนไทยได้เรียนรู้ว่าความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจอาจสั่นคลอนได้ แต่ความหวังในพระองค์มั่นคงเป็นนิจ ห้า ขอให้เกิดโอกาสท่ามกลางวิกฤต ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเปลี่ยนความมืดให้เป็นความสว่าง ข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์สามารถพลิกสิ่งที่มนุษย์เห็นว่าเป็นหายนะ ให้กลายเป็นประตูของโอกาสได้ ขอทรงเปิดแนวทางใหม่ในภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน และตลาดต่างประเทศ ขอให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ พัฒนาผลิตภัณฑ์ไทยให้มีคุณภาพสูงขึ้น เพื่อที่จะเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลก ขอพระองค์ทรงยกคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์มีความสามารถ และมีจริยธรรมขึ้นมาเป็นผู้นำในวงการธุรกิจของประเทศไทย ให้คนไทยไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์วิกฤตนี้ แต่จะลุกขึ้นสู้ด้วยความหวัง และสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณ ขอบพระคุณที่ทรงฟังทุกคำอธิษฐานนี้ ข้าพระองค์ขอวางอนาคตประเทศไทยไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์อันมั่นคงของพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนสถานการณ์นี้ให้เกิดสิ่งดีต่อประเทศ เพื่อคนไทยจะได้เห็นได้ว่า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ สัตย์ซื่อ และจัดเตรียมทางรอดให้กับลูกของพระองค์เสมอ ขอถวายเกียรติและพระสิริแด่พระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน